สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง รีวิวแล้วก็ ดี ไอ วาย เนาะต้องอย่างนั้นเลยดีกว่า ก็คือวันนี้นะครับผมได้โน้ตบุ๊กเก่าของหลานสาวมานะครับ เป็น Mac ปี สองพันสิบ นะครับ MacBook Pro สองพันสิบ ซึ่งไอ้เจ้าสเปคมันเนี่ยนะครับ มันใช้ RAM สี่กิกนะ Core ทู Duo แล้วก็ เอส เอส เอ่อเป็น Hard Disk ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น SSD ไปแล้วรอบนึง แต่ว่าก็จะใส่ SSD เพิ่มนะครับ ผมก็เลยลองซื้อตัวแปลงนะครับเป็น Hard Disk เขาเรียกอะไร Hard Disk Caddy อ่ะ เออ เนี่ย เก้า มิลนะครับ เป็นตัวที่บางสุดแล้ว มันจะมี เก้า เก้าจุดห้า สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิด อันนี้คือรุ่นบางสุดแล้วนะ ตัวเนี้ยนะครับ ราคา หกสิบ บาท หกสิบ บาทนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในตัวเครื่องมันนะครับ แล้วก็ซื้อ RAM นะครับ มาเพิ่ม ก็คือเป็นของ Elpida นะครับ เป็น RAM ซื้อสั่งมาจากจีนนะ เป็น RAM รุ่นเก่า เพราะว่ามันใช้ RAM bus หนึ่งศูนย์หกหก ซึ่งมันไม่ค่อยมีขายในท้องตลาดประเทศไทยแล้ว เราก็ต้องสั่งจีนมานะครับ อันเนี้ย ก็ตีไปว่าไม่มีประกัน มันสล็อตละไม่ถึงไม่ถึง สี่ร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คู่นี้ก็หมดไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็ SSD อีกลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยที่เราจะมาใส่ Hard Disk Bay ตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะดูนะ ข้างในกันนะครับ โอเค ก็แกะฝาหลังออกมา นี่ เป็นอลูอะนะครับ ฮึบ เราก็จะมาเจอบอร์ดนะครับ นี่นี่นี่คือบอร์ดนะ ของ MacBook Pro นะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นงานซ่อมเลยมั้งผมว่านะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ คือหลานสาวเขาซื้อมือสองมาที่จีนนะครับ เนี่ย แล้วก็มีปัญหาเรื่องไมโครโฟนด้วย ผมถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ยังอะไรยังไม่มา วันนี้เราจะเปลี่ยน SSD กันก่อน นะครับ ก็นี่ตรงนี้นะ นี่ผมใส่ไปแล้วตัวหนึ่งเห็นไหม นี่ RAM อยู่ตรงนี้ ก่อนจะทำอะไร ต้องงัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ขั้วแบตก่อน อย่างแรกเลยนะ เพื่อความปลอดภัย นี่ อ่า งัดขั้วแบตขึ้นก่อน โอเค เคลียร์นะครับ เมื่องัดขั้วแบตเสร็จ เราก็มาดูตรงนี้ RAM ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นี่นะ ง่ายๆ นี่ครับ ตัวเดิมมันเป็นสองกิก เป็นคิงตันเหรอ เฮ้ย คิงตัน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ สองกิก นี่ แล้วก็เอาออกไป สองตัว อืมนี่นะครับ เอาออกมา ก็เอา RAM ใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยใส่เข้าไปนี่นะครับ อันนี้เป็นสี่กิก สี่กิก ก็คือใส่แปดกิก ที่จริงมันใส่ได้ถึงสิบหกนะ แต่ว่าสิบหกราคามันโดดไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอาแปดพอ เพราะว่าเครื่องมันก็เก่าแล้ว ใส่ RAM เยอะไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ซี พี ยู มันไม่ค่อยแรงแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาดูตรงนี้ นี่ฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใช้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่ คือผมถอดไปแล้วตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเป็นสล็อต อ่า มันเป็นสล็อตของ ซี ดี ROM นะครับ ตอนที่ผมใส่ เอส ดี ผมก็เลยถอดมันทิ้งไว้เลยนะ เอามันออกไปเลย ก็มาตัวนี้แทนนะครับ คือถ้าเราซื้อตามร้านแบรนด์หน่อยเนี่ย มันจะประมาณเราสองสามร้อยเลยนะ ผมไปถามมันมีตรงรุ่น Mac ด้วยนะ เขาบอกว่ามันตรงรุ่นอะไรเงี้ย สำหรับ Mac เลย สามร้อยห้าสิบ ผมก็เอ๊ะ ผมไปดูภาพมันก็เหมือนเหมือนกันอะ ผมก็เลยลองซื้อ หกสิบ บาทมาใส่ดูที่มันน่าจะได้นะ ก็เลยเลือกตัวที่บางที่สุดมานะครับ คือเอาบางไว้ก่อน มันจะท่านี้ประมาณเนี้ย เดาๆว่านะ แต่เราต้องรื้อตรงนี้ออกก่อนนะครับ ลำโพง เพราะมันติดลำโพงนี่นะครับ อะแดปเตอร์มันแล้วเสียบเข้าไป เสียบโชะเข้าให้ โอเค ดูหลวมๆหน่อยนะ แล้วก็ต้องวางสล็อตลงไปท่านี้แหละ ผมว่า อืม พอดีเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันจะอยู่ได้ไงอ่ะ มันจะเอาอะไรหรอก อือฮึ ก็พอดีนะเออ ถือว่าพอดีเลย แต่ตัวล็อกอะ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีกระเดื่องล็อกเลย